ครับผมเราก็จะเริ่มจาก นี่นะครับ ทางเข้า อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ ครับผมด้านโน้นก็จะเป็นวิว หอแทงน้ำนะครับสวยงามเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกระต๊อบเถียงนาน้อยนะครับ เดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ เดินไปให้ทั่วสวนเลยนะครับ นี่นะครับ มะขามเทศยาวไปถึงตรงโน้นนะครับ และด้านนี้ก็จะเป็น กล้วยมะละกอนะครับแล้วก็มีนี่ มาดูซิว่าอะไร อันนี้คือ ละมุดนะครับ นี่ เป็นลูกแล้วนี่คือละมุดนะครับ เดี๋ยวจะได้ชิมละ <laughs> มันใน ตอนกิ่งนะครับเป็นแบบตอนกิ่งมาก็ มีลูกติดมานะครับ ดีเหมือนกันจะได้ชิมนะครับ เรามาดูริม รั้วฝั่งนี้บ้างนะครับ ริมรั้วฝั่งนี้ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นมะขามเทศนะครับ นี่คือมะขามเทศ ส่วนด้านติดรั้วด้านนี้นะครับ ที่กันระหว่างที่ของ สวนกับของคนอื่นนะครับ ด้านล่างนะครับ ยาวไปถึงโน้นนะครับ ก็จะเป็นพวกข่านะครับ พวกข่าพวก กระเจียวนะครับแล้วก็มีนี่เป็นชะอมนะครับ โอ้โห ยอดกำลังงามเลยนะครับ โน่นนะครับ ยาวไปถึงโน่นเลยนี่ชะอมนะครับ นี่นะครับยาวไปถึงโน่นตลอดแนว รั้วนะครับ เราก็ขึ้นมา ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับนี่ครับ ตลอดแนวรั้วนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ นี่นะครับ พอ พ้นจาก มะขามเทศต้นนี้นะครับต้นสุดท้าย นี่นะครับ มะขามเทศ ไต่มาจากท้ายสวนนะครับ มาถึงตรงนี้ต้นสุดท้าย ต่อจากมะขามเทศมาก็จะเป็นมะม่วงแล้วนะครับ มะม่วงเนี่ยก็จะหลากหลายนะครับเป็นมะม่วงทั้งกินสุกแล้วก็ ทานดิบนะครับ สลับกับต้นกล้วยน้ำว้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นคลอง นะครับ เป็นคลองรูปตัวยูนะครับ ตะพักของ คลองนะครับเราก็ จะปลูก ถั่วฝักยาวนะครับ นี่ ถั่วฝักยาว เก็บ กินเก็บแบ่งเก็บขายได้แล้วนะครับ ส่วนคลองนะครับคลองรูปตัวยูมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ6 เมตรนะครับ น้ำเต็มคลองเลยสวยงามมากแล้วก็มีการปล่อยปลานะครับปลากินพืชเหมือนกันนะครับ เหมือนกับบนสระนะครับ ส่วน คัน ของคลองนะครับด้านในตัวยูด้านในตัวนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ไม่ใช่กล้วยไข่นะครับ นี่นะครับกล้วยไข่ ตลอดแนวไปถึงโน้นเลยนะครับเป็นรูปตัวยูลากไปทางโน้นเลยนะครับ เป็นกล้วยไข่ส่วนตรงนี้เป็นกระชังเลี้ยงหอยนะครับ หอยเชอรี่ นะครับ ส่วน ด้านนอกด้านนี้นะครับ ขอบ ฝั่งของ คลอง นะครับ ขอบของคลองนะครับด้านนี้ก็จะเป็นกล้วย หอมนะครับกล้วยหอมทองนะครับตลอดแนวนี้เลยส่วนด้านนอกด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ เราเดินไปเลย เมฆเยอะนะครับวันนี้ อากาศอบอ้าวอยู่เหมือนกัน เหมือนฝนจะตก นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าสลับกับมะม่วง ตรงรั้วนะครับเป็นรั้วด้านโน้นนะครับก็จะเป็นข้างล่างโน่น ติดรั้วลวดหนามนี่ก็จะเป็นชะอมนะครับ ส่วน ฝั่งคลองนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมซึ่งระหว่าง ต้นกล้วยทั้งสองต้นเนี่ย นะครับก็ นี่นะครับ เตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ ระหว่างต้นกล้วยนะครับ ทุกๆล็อกเลยนะครับ เราก็จะ เตรียมหลุมเอาไว้นะครับ ก็วางแผนเอาไว้ว่าจะปลูกเอามะพร้าวน้ำหอมนะครับมาปลูก ดูซิว่ามันจะได้ผลไหมนะครับ ปกติเขาจะปลูกกันอยู่ที่ สมุทรสาครสมุทรสงครามแถวโน้นนะครับ มาดูซิว่า กำแพงเพชร <laughs> มันจะ ได้ผลดีขนาดไหนนะครับ ซึ่ง ตอนนี้การระบบน้ำนะครับ ก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาทำคลิปเกี่ยวกับระบบน้ำเดี๋ยวจะ พาชมระบบน้ำในสวนให้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้สมบูรณ์นะครับระบบน้ำ มาดูต้นมะม่วงต้นนี้ นี่ไม่มั่นใจว่าเป็นเขียวเสวยหรือเปล่านะครับ แต่เป็นดอกละ นะครับ ส่วนด้านล่างโน้นนะครับ ต่อจาก ด้านล่างติดรั้วเนี่ยต่อจาก ชะอมนะครับด้านโน้นนะครับ ชะอม ก็จะปลูกต้นน้อยนานะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยน้อยนา ต้นน้อยนายาวไปโน่นเลยนะครับ ตลอดแนวของ รั้วนี้ไปเลยนะครับ โน่นนะครับ โน่นยาวไปโน่นถึงหน้าสวนเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ด้านหน้านั้นก็จะเป็นหน้าสวนนะครับซึ่งจะทำ ประตูเหล็กเอาไว้นะครับ ทางเข้าและทางออก นะครับ เจอ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ กล้วยต้นนี้ต้องหามาปลูกใหม่นะครับน่าจะไม่รอดแล้วแหละนะครับ เรียบร้อยแล้ว นะครับ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยหา หน่อมาปลูกอีกทีนึงนะครับ กล้วยน้ำว้า นี่คือหน้าสวนของเรานะครับ นี่คือหน้าสวนของเรา เป็นประตูสไลด์นะครับ ด้านหน้าเนี่ยผม ก็จะปลูก นี่นะครับฝรั่งนะครับฝรั่งกิมจู เดี๋ยวไปดู เป็นลูกแล้วนะครับ นี่ เป็นลูกแล้วเดี๋ยวก็ต้องห่อแล้วนะครับ นี่เป็นลูกแล้ว ตลอดแนวด้านหน้าสวนเลย นะครับ แถวหนึ่ง นะครับ ส่วน ตรงเกาะนะครับระหว่างคลองรูปตัวยู นี่นะครับเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นอ้อยคั้นน้ำ เราจะลักษณะการปลูกเราจะยกร่องนะครับแล้วก็ปลูกเป็นหลุมนะครับ ยกร่องแล้วก็ปลูกเป็นหลุม นะครับ เท่าที่ปลูกตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ2งานนะครับ งามอยู่เดี๋ยวอีกสักเดือน2 เดือนนี้ก็น่าจะ ลอกใบได้แล้วนะครับลอกกาบ ทีนี้ลำก็จะยืดสูงขึ้นได้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ นี่เลย มะละกอ มะละกอกิมซุงไม่ใช่ <laughs> มะละกอ ฮอลแลนด์นะครับกินสุก เจอช่วงฝนนะครับยกล่องต่ำไปนะครับ ความจริงก็เราก็ยังไม่มีฐานความรู้ในเรื่องของการทำมะละกอนะครับ ก็เจอฝนเจออะไรเข้าไปก็รากเน่านะครับตายไปหลายต้นแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่า นะครับ ก็ไม่เป็นไรถือว่า เป็นความรู้นะครับ ต้องลองทำนะครับ แล้วก็ต่อจากมะละกอนะครับ ก็จะเป็นมะนาวนะครับ นี่คือ มะนาวแป้นลำไพนะครับ แถวนี้เป็นมะนาวแป้นพิจิตรแถวนี้เป็นมะนาวแป้นลำไพนะครับไม่โตเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้นเล็กมาก ก็น่าจะเกิดจากนี่แหละครับ ฝนตกหนักน้ำ ยกล่องต่ำไปนะครับก็มีแนวคิด จะปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับก็เรียนรู้กันไปก่อนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่เมืองกำแพงนะครับ ตลอดแนวยาวไปเลย นะครับสวยงามนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านโน้นกันนะครับ ด้านประตูอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับผมเราก็จะเริ่มจาก นี่นะครับ ทางเข้า อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ จะปลูกกล้วยน้ำว้านะครับสลับด้วย ขนุนนะครับ ด้านนี้เราจะปลูกขนุน นี่นะครับ เป็นขนุนผมสั่งออนไลน์มานะครับเป็นขนุน สั่งมาจาก ปราจีนบุรีนะครับ สั่งมา6สายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ละ2ต้นนะครับ ซึ่ง เท่าที่ผมจำได้ก็มีอะไรมี เพชรดำรงเพชรราชาทวายแดงสุริยานะครับ แล้วก็อีก2สายพันธุ์ผมจำไม่ได้นะครับ ก็อยากจะ ปลูกให้มันมีหลากหลายนะครับหลากหลายสายพันธุ์ นะครับ นี่นะครับ ขนุน งามอยู่นะครับ รวมทั้งหมด12ต้นนะครับ ขนุน12ต้นนะครับ นี่นะครับ ก็ปลูกขนุนสลับกับกล้วย น้ำว้านะครับงามดี งามดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงาม ขนุน12ต้น นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นคลองรูปตัวยูนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วย กล้วยหอมนะครับ ที่เว้นร่องเว้นหลุมเอาไว้เนี่ยก็จะไว้ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยได้น้ำได้ฝนนี่งามมากเลยนะครับ แล้วก็ นี่คือ ต้นขนุน นะครับ ต้นที่12นะครับ ต้นสุดท้าย นะครับ ไปดู ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับเดี๋ยวเป็นลูก ขอให้มันเป็นลูก ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ทีนี้มาดู ต้นไม้ที่ผมสั่ง ออนไลน์มาจากภาคใต้นะครับเป็นสวนผลไม้ทางภาคใต้นะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่ามันจะโต จะเป็นลูกเป็นผลประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็ผมสั่งมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสวนผลไม้ ก็จะมีพวก อะไรผมจำได้ว่าผม สั่งพวกเงาะลำไยทุเรียนลองกอง แล้วก็มังคุด ชมพู่นะครับ แต่พอต้นพันธุ์มาถึงนะครับผมจำไม่ได้แล้วครับผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะครับแต่ก็ปลูกเอาไว้นะครับ ตั้งแต่ฝั่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ก็จะเป็นต้น ผลไม้นะครับจากภาคใต้นะครับ นี่เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ รอดู ขอให้มันโตก็แล้วกันนะครับ นี่นะครับ นี่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น ลองกองหรือเปล่าหรือเงาะจำไม่ได้ละนะครับ มันยังไม่โตสักเท่าไหร่แต่ดีตรงที่ว่ามันก็ยัง ไม่ตายนะครับยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูแลกันไปสัก 2-3 ปีเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าจะ ได้ผลหรือเปล่านะครับ ทีนี้เราจะเดิน ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับตลอดแนว โน่นนะครับตลอดแนวโน่นก็จะไปสุดที่แท้งน้ำที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นะครับก็ตอนเริ่มต้นคลิปนะครับ โอเค นี่ก็คือ สวนนะครับ คร่าวๆ พาเพื่อนๆมาชมนะครับสวนเกษตรผสมผสานลูกหลานคืนถิ่นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูระบบน้ำนะครับ ว่าที่สวนของเราทำระบบน้ำอะไรบ้างเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ น้ำเต็มคลองสวยงามเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ